มิวนิษฐาคลอดทายาทหมื่นล้านคนที่สองแล้ว สามีโพสต์ขอบคุณที่ทุ่มเทและเสียสละ ทายาทหมื่นล้านคนที่สองมาแล้ว มิวนิษฐาคลอดลูกชายคนที่สองแล้วหน้าตาน่าเอ็นดูสามีโพสต์ถึงภรรยาหวานฉ่ำขอบคุณที่ทุ่มเทและเสียสละ โดยมิวนิษฐาโพสต์คลิปลูกร้องพร้อมแคปชั่นว่า Welcome to the world baby ด้านสามี ไฮโซน ธราพุทธคูหาเปรมกิจ โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าและเขียนข้อความว่า ยินดีต้อนรับหนุ่มน้อยของครอบครัวเรามิวนิเตอร์ เอ็ม เอ อาร์ ไอ เอ็น เค ยู เอช เอ เด็กทารกผิวขาวซี่ สิบหกจุดหนึ่งสอง ยี่สิบสาม นอกจากนี้ยังโพสต์ ไอ จี Story ว่า ขอบคุณคุณแม่มิวนิเตอร์มากๆเลยนะครับ มิวเก่งมากๆๆขอบคุณที่อุ้มท้องทั้งมารินทั้งหนุ่มน้อยมาตั้งเก้าเดือนดูแลสุขภาพตัวเองและลูกคนที่เป็นแม่ทุ่มเทและเสียสละมากๆมิวเก่งมากๆเลยรักและขอบคุณมากๆเลยนะครับ มิวนิษฐาพบความสุขในชีวิตเมื่อมีลูกปล่อยวางจากทุกข์ไม่รู้สึกโกรธหรือเกลียดใคร มิวนิษฐาพบความสุขในชีวิตเมื่อมีลูกและประสบการณ์ทำให้ปล่อยวางจากทุกข์ได้ไม่รู้สึกโกรธหรือเกลียดใคร เปิดอีกมุมของนักแสดงสาว มิวนิษฐาคูหาเปรมกิจ ที่ไม่เคยมีใครรู้ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันกับชีวิตที่เปลี่ยนไปของคุณแม่ลูกสองการพบความสุขขอในชีวิตที่ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนเมื่อมีลูกและประสบการณ์ทำให้ปล่อยวางจากทุกข์ได้จนพูดได้เต็มปากว่าตอนนี้ไม่รู้สึกโกรธหรือเกลียดใครเลยในรายการวูดี เอฟ เอ็ม ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เปลี่ยนไปเยอะไหม มิว เยอะนะค่ะบทบาทมันมากขึ้นเยอะจากตอนแรกที่เข้าวงการมารู้สึกแค่ว่าเราลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองดูจริงๆแล้วพื้นฐานมิวไม่ได้เป็นคนกล้าแสดงออกหรืออยากมาเป็นนักแสดงแล้วหลังจากโอกาสมันเปิดได้เข้ามาแล้วอยากจะลองใช้ความพยายามความตั้งใจของตัวเองเราต้องขุดลึกมากเลยนะเพราะเราเป็นคนขี้อายกับ energy ที่เราจะใช้ในการแสดงต่างๆจนมาถึงตอนนี้มิวก็ไม่รู้ว่ามาถึงตรงนี้ได้ยังไง ความขี้อายมันเกิดขึ้นตั้งแต่เด็กไหม มิว ตั้งแต่เด็กเลยคือถ้าอยู่ในห้องเรียนคุณครูสอน แล้วเรามีคำถามอยู่ในใจว่าอันนี้มันทำยังไงนะก็คือจะไม่กล้ายกมือรอจบคลาสแล้วค่อยไปถามคุณครูนอกรอบหรือถามเพื่อนนอกรอบแม้กระทั่งงานโรงเรียนก็อยากจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในสปอตไลท์จะเป็นคนแบบธรรมดามากๆจุดที่จะเข้าวงการคือตอนไหนทำไมถึงยอมทั้งๆที่ขี้อายไม่อาจจะยอมรับเงื่อนไขของการเป็นคนดัง มิว ตอนนั้นอะไรที่ยอมใช่ไหมคะเพราะว่าได้เงินหัวเราะตอนแคชโฆษณาแรกเลยรู้สึกว่าทำวันเดียวก็ได้เงินแล้วเพราะตอนนั้นเราต้องขอเงินพ่อแม่เริ่มรู้สึกว่าหาเงินได้เองก็ลองดูมีโอกาสเข้ามาไม่เสียหายอะไร ซึ่งตอนที่เป็นนักแสดงช่องสามก็ยังมีความรู้สึกอายอยู่ไหม มิวอายทุกวันนี้ก็ยังมีความอายมีความตื่นเวลาที่เราต้องไปเจอคนเยอะๆไปอยู่ในที่สปอตไลท์ในอีเวนต์เป็นจุดเด่นอะไรอย่างนี้ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่อาจจะเป็นด้วยความที่เราไม่มั่นใจในตัวเองนะตอนนั้นขี้อายด้วยมันเลยทำให้การที่เราจะต้องเดินไปไหนคนเดียวรู้สึกเก้งเก้งก้างก้างไปหมดเลยแล้วในวันที่เราจะต้องเป็นนักแสดงอยู่ต่อหน้ากล้องมันเป็นอะไรที่ต้องปรับตัวเยอะมากๆค่ะมิวว่ามันอาจจะจะเป็นความที่เรารู้สึกลองดูสักตั้งหนึ่งทำให้มันดีที่สุดอะไรแบบนี้มันก็ดึง energy ดึงความกล้าในตัวเองออกมาทำให้มันแบบผัก หานองานต่างๆไปได้ ตอนที่เรามีลูกคนแรกมีวิธีคุยกับเซนยังไงว่าเราจะเลี้ยงลูกแบบไหน มิวบ้านเราจะตั้งเป้าอยากให้ลูกมีความสุขไม่ว่าเขาจะอยากทำอาชีพอะไรอยากเป็นอะไรคืออยากให้พื้นฐานเขาเป็นคนมีความสุขจิตใจดีแล้วเซนเขาจะบอกตลอดว่ามิวเป็นคนที่โชคดีมากชีวิตมิวไม่ได้ขึ้นสุดลงสุดแต่ว่าเป็นคนแบบมีความสุขกับแต่ละวันมากๆแล้วมิวเป็นนอคนไม่คิดมากคือเจอเรื่องอะไรที่มันไม่ดีมันอยู่กับมิวแค่ สองถึงสาม วันก็ไปแล้วเหมือนกับเป็นคนไม่มีเรื่องเครียดอยู่ในตัวเหมือนคนมีความสุขตลอดเวลาเซนก็จะบอกตลอดว่ามิวเหมือนเป็นคนมีบุญอะไรแบบนี้เขาก็อยากจะให้ลูกได้รับตรงนี้จากมิวมีความสุขกับอะไรเล็กๆเนาะ ออยอยไม่ได้เป็นคนที่ดิ้นรนขนขวายตะเกียกตะกายจนตัวเองไม่มีความสุข ปล่อยวางความทุกข์ยังไง มิวมิวเป็นคน sensitive มากนะจริงๆแล้วเวลาเจอเรื่องอะไรนิดหนึ่งร้องไห้เร็วมากด้วยความที่ร้องไห้เร็วมันเหมือนได้ถูกระบายออกมาเร็วไม่ได้แบบว่าพอเราเจอเรื่องทุกข์เราต้อง strong ห้ามร้องไห้ต้องแข็งแกร่งสิเราไม่ก็ยอมรับให้ตัวเองเสียใจได้ในบางโอกาสที่มันควรจะเสียใจก็ร้องออกมาแล้วมิวก็ได้คนรอบข้างเป็นฝ่าย support ที่ดีมีพ่อแม่ครอบครัวพี่เซนแล้วตอนนี้เรามีลูกเองรู้สึกทุกอย่างมันแบบห้อมล้อมด้วยกรอบป้องกันมีความสุขมากๆเลยเจอเรื่องอะไรมาพอกลับบ้านมาแทบจะลืมที่เราเจอความทุกข์วันนั้นมาแล้วเลยทำให้เราปล่อยไปเร็วมาก ด้วยความที่มิวเป็นคนเข้าใจโลกบางทีคนนี้ทำแบบนี้กับเราก็พยายามทำความเข้าใจว่าที่เขาทำมาแบบนี้เพราะอาจจะถูกเลี้ยงดูมาแบบนี้อาจจะมีความต้องการแบบนี้เลยมาทำกับเราแบบนี้พอเราเข้าใจเขาแล้วเราก็ยอมรับเราก็เลยปล่อยสิ่งนั้นไปได้เลยโดยง่ายดายคนชอบถามว่ามิวเคยโกรธใครไหมมิวสามารถบอกได้เลยว่ามิวไม่มีรู้สึกว่าชีวิตมิวเบามีความสุขไม่มีความต้องการอะไรหรือข้างในคุกรุ่นไม่มีความรู้สึกแบบนั้นอาจจะด้วยประสบการณ์และอายุการทำงานเลยรู้สึกว่าอะไรที่มันเข้ามาเดี๋ยวมันก็ออกไป อีกมุมของมิวนิษฐาที่ไม่มีใครรู้ มิวตอนสมัยวัยรุ่นทุกคนก็น่าจะมีช่วงวัยแบบนี้โชคดีที่พ่อแม่มิวเลี้ยงแบบเข้าใจลูกเขาไม่ได้เลี้ยงแบบว่าอยู่ในกรอบต้องแปะแปะช่วงวัยรุ่นลูกอยากไปเที่ยวเขาก็รู้สึกว่ายากอไปก็ไปเขาไปรับกลับบ้านแค่นั้นเองปลอดภัยกว่าแบบว่าไม่ให้ลูกไปแล้วลูกจะต้องหนีไปเที่ยวเขาก็ไม่รู้ว่าเราไปเที่ยวไหน วันนี้ไม่มีโอกาสได้เที่ยวเหมือนสมัยก่อนแล้ว มิวไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสโอกาสก็ยังมีบ้างแต่ตัวเราเองไม่อยากไปแล้วพอมีลูกแล้วไม่อยากไปไหนเลยตั้งแต่แต่งงานมารู้สึกว่าการได้ออกไปกินข้าวนอกบ้านมันก็คือความสุขอย่างหนึ่งในวันนั้นแต่ตอนนี้พอมีลูกอยากจะกินในบ้านไม่อยากออกถ้าวันไหนออกต้องมีความจำเป็นมีนัดกับใครต้องออกไปนอกบ้านถ้าเป็นเราสองคนแทบจะไม่ออกไปกินนอกบ้านเลยค่ะ ได้เรียนรู้อะไรบ้างในการเป็นคุณแม่ มิวคนที่ไม่เคยเป็นแม่ไม่มีทางเข้าใจพลังแม่มันมายังไงก็ไม่รู้คือถ้าย้อนกลับไปก่อนจะคลอดลูกยังนึกตัวเองไม่ออกเลยว่าจะเป็นแม่ได้ยังไงจนกระทั่งวันที่คลอดเราเห็นหน้าเขาแล้วมันมาได้เลย เราสามารถทำได้ทุกอย่างให้เขาได้หมดเลยเขาคือความสุขแบบที่เราไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนก่อนหน้าจะมีลูกมิวเป็นคนชอบออกจากบ้านส่วนใหญ่ก็จะออกไปหาความสุขนอกบ้านช้อปปิ้งไปเจอกับเพื่อน แต่ณวันนี้พอเรามีลูกแล้วความสุขคือตื่นมาเจอลูกก็มีความสุขแล้วเป็นความสุขแบบที่มิวไม่เคยได้รับแบบนี้มาก่อนเป็นความรักที่อธิบายไม่ได้จริงๆมีความสุขมากแค่ลูกเรียกแม่อย่างเมื่อวานนี้ฝนตกหนักมาก็พอจะพูดเรื่องลูกแล้วแบบไม่อยากร้องพอขึ้นรถแล้วกางร่มให้ลูกน้ำตาไหลเรากางร่มให้เขาขึ้นรถแล้วเขาถามว่าแม่เปียกไหมแค่นี้โหยแค่นั้นแหละยิ้มถึงบอกว่าถ้าไม่ได้เป็นแม่ไม่มีทางรู้ความรู้สึกแบบนี้คือใจมันฟูมาก ลูกคนที่สองวางแผนกับเซนไหมหรือทุกอย่างมาโดยธรรมชาติ มิววางแผนค่ะตอนแรกเราตั้งใจว่าจะมีสองคนอยู่แล้วค่ะคนนี้เราก็เหมือนอยากให้เขาไม่ห่างกันมากอย่างมิวกับน้องสาวเราห่างกันสองปีซึ่งมิวก็รู้สึกว่าเป็นช่วงอายุที่กำลังดีลูกมิวก็จะห่างกันประมาณสองปีกว่าให้เหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันด้วย ตอนนี้มิวก็ชิลมากๆเลยเหมือนเราอาจจะเคยสัมผัสแบบนี้มาแล้วเลยรู้ว่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปมันจะเป็นยังไงตอนนี้เราก็ค่อนข้างจะชิลเพราะเราเอาใจใส่กับการดูลูกคนแรกด้วยมั้งค่ะเรามีประสบการณ์มาแล้วก็จะเป็นอะไรที่คล้ายแบบเดิมเราน่าจะรับมือกับมันได้อย่างคนแรกเราจะใหม่มากก็เลยต้องเตรียมตัวเยอะ